รถกระบะพอพึ่งขอไข่นะครับ 9505 9505 อุบลราชธานี ตรงมองทางคือทางลงตัดสินมันก็ขวางทางเพิ่นเป็นบ่
นะ แพ้เลยเนี่ย
เขาเสียรถยกบ่
จาตุรัสนาวา
ถ้าพ่อแม่โอ้ไปเอาออกให้เขาจะเอารถยกมายกบ่
บางไทรใหญ่วัดโพไซ
โอ้ยไว้ได้ท่าน
โอ้บางไทรใหญ่วัดโพไซ
เบิดม้วนหรือบ่นอน
นี่
รีบด่วนนะครับด่วนเลยขอ 9505 อุบลราชธานีณ
อันนี้ ทีมอะไรเนี่ย
จุดตัดสินไป
อันนี้ทีมอะไรนอนเนี่ย
ให้เขาหน่อยนะครับ
อันนี้ทีมเรือ
ว่าแน่ๆอาจารย์
ก่อนสิประกาศผลบัดนี้
นางคำแว่น นางคำแว่น
รอบ3ลำเมื่อกี้นี่ที่แรกลงเรือซั่ว
นางคำแว่นผู้เก่า
ลง
บ่าวผู้ไทย
เกิดมงคลโอ้ทักตัวดี
เอาวิจารณ์ก็วิจารณ์
มันฮอดก่อนสิฮอดเส้นชัยนี่
โอ้โหแข่งไปสนุกมากเลย เจ้าแม่สายทองบ้านหนองลมนางคำแว่น
ท่านผู้กอง ประกาศอย่างเป็นทางการเชิญครับ
อย่ามันผิดบ่
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงข้างบนละ
เอ้า ฟังประกาศผลเรือเที่ยวที่ 4 60 ฝีพายรุ่นใหญ่นะครับเรือเข้าทำการแข่งขันอยู่3ลำ
ขึ้นได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ล่องน้ำที่2เลิศมงคลล่องน้ำที่3สาวภูไทยนะครับล่องน้ำที่4เทพแสนชัย เรือที่เข้าอันดับ3ได้แก่เรือ เลิศมงคลนะครับ เรือที่เข้าอันดับ1ได้แก่เรือ เทพแสนชัย อันดับ2สาวภูไทยนะครับ
กันเป็นสมรักคำสิงกันเป็นมัดเดียวสุดท้าย
แมนตั้งทักตีนนับตามเขาอยู่
กันเป็นมวยกันเป็นวันสลองกับโศกปีซ่า
แต่ว่าส่งคุบไว้อยู่นะตึงไว้
คุ้มไม่บังเอิญลองน้ำว่างได้เปรียบนิดนึง ได้เล่ซีเล่นยิ่งเงาเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
ที่เรียกว่าสาวผู้ได้สิไปเลยั
ก บเบียดที่เลือดมงคลกับพวกเนี่ยเอา
แต่บาทสุดท้ายเป็นจะมาจวดนะ
เที่ยวต่อไปแก้ตัวของรุ่น40ฝีพายมี4ลำ พรพระพิสุทธิ์นางคำแว่น คำแสงเพชรและนางสาวเพชรรุ่ง นะครับส่วนว่าจะได้ลงน้ำใดก็เดี๋ยวแจ้งมาและก็เข้ารอบไปก็คือรุ่นใหญ่หลวงพ่อออดพันรานขุนล้านเอาขุนรามโฮมวัน
โอ้ยเจ้าภาพ
เทพแสนชัยสาวผู้ไทยทีนี้หนุ่มพนุกาเจ้าแม่บุญศรีกับเลิศมงคล
โอ้
ไปแข่งเพื่อหาผู้ชนะเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป เอา ได้มาแล้วครับเที่ยวต่อไปเป็นเรือแก้ตัวท้องถิ่น40 ฝีพาย
เอาละ นี่จะลงข้างละ
ร่องน้ำที่ 1คำแสงเพชร
ถือว่า
ร่องน้ำที่2นางคำแว่น ร่องน้ำที่3นางสาวเพชรรุ้ง ร่องน้ำที่4พรพระพิสุทธิ์ เชิญเป็นจุดปล่อยแล้วครับ
ครับไปเลยนะครับเราแก้ตัว
โอ้
นะครับเราแก้ตัว
รอด
เอา1กับ2
1 2เพื่อไปเข้าสู่แต่งตัดรอบร่อง
รับรอง
มันจะได้เป็นเรื่อง
3กับ 4กลับบ้าน
ตกตัดกลับบ้านจะได้เหลือ1 2 3 4 5 6 6 ลำ6ลำก็จะแบ่งเป็น2สาย
ครับ สองสาย
สายละ3ลำถ้าเอาที่1ที่2ไปชิงชนะเลิศเลย
ครับ นะครับอันนี้คือเราแก้ตัวนะครับเอา1กับ2 3กับ4ตกรอบ โอ้ยผู้หายใจโมโตต้องกับแม่พ่อพระพิสุทธิ์กับคำแรกนี่นะ
ยังนี้
ถ้าได้หนึ่งกับสองน้ำกันก็ดี
ยังนี้กับโมเบียนเนาะ
แม่นบ่
คำเรียนกับหัวคำยังมาเจอพ่อนไปสุดอีกเมื่อเดียวแสดงว่าตีสองก็เก่งในตีสองคนไหนเนาะ
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย เอ้ยได้ละ
เก่งอย่างนี้
นะครับเก่ง
ส่วนมาเรือรอบแก้ตัวที่เขารอบรุ่นใหญ่ไปก็มีหลวงพ่อพันลาน ขุนรามโฮมวัน สาวผู้ไทยเทพแสนชัยก็ให้ทางเรือหนุ่มพลุกาเจ้าแม่บุญศรีกับเลิศมงคลมาจับสลากแก้ตัวของเขาร่องน้ำมันจะได้เรือเป็นหกลำ หกลำ เอาที่หนึ่งที่สองได้มีเรือสามลำ มันจะได้เป็นหกลำ
วัดด้วยกัน
หกลำหมายความหกลำครับ แบ่งออกเป็นสองสาย
เที่ยวเมื่อกี้นี่กับผู้ที่สาม กับได้ผู้เดียว
แน่น
แม่นละบา
บายบาย
บายเนาะนะครับสามลำก็บายลำหนึ่งนะครับ
รวม
แสดงว่าเลิกมงคลบายแล้ว
บายเลย
จะได้บายอีกไหม
บายเนาะ
ไปก็ไป
แก้ตัวอยู่
โอเคแก้ตัวสามลำอยู่
แต่ของมันมีพลุกากับข้ามจะแม่บุญศรีเลย
ขอสามลำ
ครับสามลำ
สามลำเอาหนึ่งกับสอง
เอาหนึ่งกับสองไปเข้าสู่รอบรอง
ลำสุดท้ายลำเดียวก็ตกรอบไป
ใช่
เอานะครับ
ทีนี้หนึ่งกับสองก็จะได้เป็นเรือรุ่นใหญ่ก็จะมีหลวงพ่อวัดขุนรามเลิศมงคลก็ไม่ใช่สาวผู้ไทยเทพแสนชัยทีนี้มาดูว่าเลิศมงคลเจ้าแม่บุญศรีกับหลวงพ่อลูกาเนี่ยคัดเอาหนึ่งกับสอง
เอาสองลำนี้ใครจะเข้า
ไปเจอกับสี่ลำนี้แบ่งเป็นสองสาย
เป็นหกลำ
เข้าหกคัดเอาไปสายละสองลำไปชิงชนะเลิศ
ต้องชิงชนะเลยจบ
ไม่ครับอันนั้นคือโปรแกรมทั้งรุ่นน้อยและรุ่นใหญ่เด้อ
ครับ เอาแต่เที่ยวนี้นะครับเที่ยวที่5เป็นรอบแก้ตัวนะครับล่องน้ำหนึ่งคำแสงเพชรจากพี่น้องพาลูกา นะครับล่องน้ำที่สองนางคำแว่นล่องน้ำที่สาม นางสาวเพชรลุงนะครับเพชรลุงล่องน้ำที่สี่พรพระพิสุทธิ์นะครับตอนนี้คำแว่นกับพรพระพิสุทธิ์นี่จะไม่ได้อยู่ใกล้กัน นะ
จากนั้นกำนันศรีสวัสดิ์ขึ้นมาเนี่ยห้วยเก๋าคนว่า เฮ้ยล่องอันขึ้นพายเมื่อกี้นี่เพราะว่าล่องเรือซื้อเลย ล่องเรือเพราะว่าบ่เคยลงน้ำ
โอ
ผมอยู่เมืองไทยหลายพื้นที่จักเรือ
้
ได้ล่องเรือเอาที่สองที่สามที่สามก็ได้แก้ตัวอยู่
เออ
อันนี้ก็
งานขาดได้เรือลำไหนไปทางไหนคนว่าตอดให้คนสังกะสีขึ้นตะปูคนได้
มีหน่วย คอยช่วยเหลือนะ
เพราะว่าแข่งเอาหนึ่งกับสองเนี่ยมีสามลำ
ครับ
กองอำนวยการนะ
ไปเจอหลวงพ่อลูกา
เออ
ก็มีหน่วย
ไปเจอ
แพทย์เคลื่อนที่ด้วยนะ
บุญศรีจังสิ
ครับนี่ก็เป็น
นี่นักกีฬากับสิบชนะเนี่ยบ่เนาะเห็นว่าอะไรเอาแบบทุกทีเด้อกำลังเด้อ
ที มภาคนะ ทีมภาค
อ่า
จะเสียขาดไหลมาล่ำลำอะไรเนาะอีต้นชาติ
เฮ็ดยังไงมันขาด อ่า
บุญศรีแนะลำน้อย
โอเคขอพักก่อนครับ
ว่าอย่าเฝ้าน้องได้ห้อย
ต้องไปเจ้าภาพหมู่กันจะ